Oh, she's sweet but a psycho.
ตอนนี้นะคะเราก็สั่งกล่องหยอดเหรียญมานะคะ ที่ยัดในนี้นะคะ ประมาณร้อยเครื่องนะคะ แต่เราสั่งผลิตไปสองร้อยเครื่องนะคะ แต่ว่าได้มาก่อนร้อยเครื่อง ดูนะคะโอ้โหดูรถนะของเรานะคะ คือแบบว่ายัดได้สุดๆเลย โอ้โหรถคันนี้แบบใช้งานดีมากเลย เป็นทั้งรถครอบครัวแล้วก็ขนของ อ่า เนี่ยค่ะ เรามีแผนจะวางเครื่องซักผ้านะคะ ตอนนี้โปรเจกต์ของเราสองร้อยเครื่องนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ลูกค้าเอามาซ่อมนะคะ เครื่องซักผ้าบ้านไหนเสียนะคะ หรือว่าเครื่องหยอดเหรียญใครเสียก็มาหาที่เรานะคะ บริษัทตังเหรียญนะคะ อ่านี่ค่ะ นี่ เตรียมประกอบเครื่องซักผ้าเพิ่มอีกประมาณหกตัวนะคะ แล้วก็ตู้น้ำอีกสองตู้นะคะ อ่า นี่ เนี่ยค่ะคือร้านของเรานะคะ จะอยู่ก่อนถึงแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายเป็นโรงเรียนศิลศาสตร์ส่วนเลี้ยวขวาเป็นโรงเรียนอยวนะคะเนี่ยค่ะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ อ่า